เฒ่า เฒ่า อันนี้ก็เฒ่า โอ้ย มีแต่อันเฒ่าๆ อ้าว สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็เฒ่า เก็บมา เก็บมานี่มันใส่บ่ได้จักอันตัวนี้ มันเฒ่าเบิด โอ้ย ตาย ตาย โอ้ย เสียดายเด้ บาดนี้ อันนี้ก็ไปทางเขา พี่น้องเอ้ย มาช้าเกินไป อันนั้นเด้ทางเขาหรือทางเฮา เบิ่งก่อนดู อันนี้ทางเฮา แต่ตัวนั้นน่ะคือสิแม่นทางเขาล่ะละ เบิ่ง เบิ่ง นี่ จักทางเขาทางเฮาล่ะ โอ้ยเนาะ งามหลาย พุ้น พุ้นดอกหนึ่งไกลๆ สิพาไปเบิ่ง พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ งึดหลาย อิหยังนี่ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ เฒ่า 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 เฒ่าเบิด เฒ่าเบิด อันนี้ก็เฒ่าอีกแล้ว อันนี้ก็เฒ่าอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย จั่งใดจั่งมาพ้อกันยามนี้ ดอกนี้คือเป็นจั่งซี้ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ก็สวยงามตามท้องเรื่อง จ้า สวยงาม อันนี้ก็เฒ่า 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เฒ่า อันนี้ก็เฒ่า อันนั้นก็เฒ่า อันนั้นก็เฒ่า พุ้นก็เฒ่าจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาพ้อเพิ่นตอนเพิ่นเฒ่านี่จาก โอ้ยเนาะ เสียดายเด้ อันนั้นก็เฒ่า อันนั้นก็เฒ่าจ้า อันนี้ก็เฒ่า อันนี้บ่เฒ่า หมู่นั้นก็เฒ่า โอ้ย บ่ได้กินแล้ว มันเฒ่าเบิดนี่จาก โอ้ย ดอกมันคืองามปานพระอินทร์แท้ สวยงามตามท้องเรื่องจ้า แล้วอะไรล่ะนี่ โอ้ย อันนี้ก็แก่อายุอายะ แก่หมดแล้ว ดูดอกนี้สิ แก่ไหม มาดูดอกนี้แก่หรือเปล่า อ้าว พอใช้ได้ เอาไปก่อน มาดูดอกนี้ แก่ไหม โอ้ย แก่อีกแล้ว เอาดอกนี้ใช้ได้ไหม อ้าว อันนี้ก็เป็นแบบนี้ใช้ไม่ได้ นี่ก็เป็นแบบนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เลย ไปดูดอกนี้สิ ใช้ได้ไหม อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ อ้าว ไปดูสองดอกนู่น ไกลๆ นู่น เดี๋ยว ว่ามันจะใช้ได้ไหม อันนี้ก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแบบนี้ อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ อ้าว มาดูนี่ นี่หนึ่งอัน ใช้ได้ไหม ดูก่อน ใช้ไม่ได้ แล้วนี่ล่ะ ใช้ได้บ่ ไม่ได้ นี่ล่ะ อ้าว ก็ไม่ได้ อันนั้นสองก็ไม่ได้ อ้าว เสียดายแท้เด้ ไม่มีเวลาไปหา มาหาเห็ด มีแต่เวลาไปทำงาน เห็ดก็เลยเน่าเต็มป่าเลย ไอ้นี่ก็เน่า ไปเบิ่งดอกพี้ ไปเบิ่งดอกพี้ ไกลๆ พี้ แนมมาเห็นอยู่ มันสิใช้ได้บ่ โอ้ย ดอกนี่ เอาแม่มันเลยล่ะ หลายดอกแล้วบ่ได้ใส่ ปันปันปัน นี่ดอกหนึ่ง นี่ ใช้ได้บ่ แนว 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 ใช้บ่ได้คือเก่า ปาด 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 ดงบักใหญ่ ใส่บ่ได้จักดอกเลย เสียดายเห็ดเด้ โอ้ย เบิดดอนได้สองดอก ตาย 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 เบิดดง อันนี้ก็เน่า อ่ะ ได้สามดอก เอา เบิดดอน เบิดเวิ้ง ตามที่ถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งนั่นได้อยู่สามดอก สีใหญ่ๆ นี่ก็บ่เป็นตาเอาปานใดดอก แต่ว่าหั้นเอาไปนำก่อน คันได้หลายก็จั่งสิเอาถิ่ม ถ้าบ่ได้หลายก็แกงมันใส่กันเด้อนี่ล่ะ โอ้ย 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 ข้อยเสียดายเห็ด แตนแตนก็เน่า อันนั้นก็เน่าจ้า อันนั้นก็เน่าจ้า โอ้ย อันนี้ก็เน่า เน่าเบิดพี่น้องเอ้ย